ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่องต.เต้ยเพนียดนกเขาใหญ่อยู่นะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่าน ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็เอาเพนียดมาให้ชมกันอีกหนึ่งใบนะครับเป็นเพนียดคอนบนต่อนกเขาใหญ่นะครับซี่ก็จะถี่นะครับซี่ของเขาจะถี่นะครับประมาณ1นิ้วชี้ปลายนิ้วชี้นี่ก็คือแทบจะแหย่ไม่ได้ละนะก็คืออาจจะแหย่ได้นิดหน่อยแต่ถ้าถึงก็เข้าไม่ได้นะครับนะ งานของผมนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน ลายไทยเนาะเป็นงานลายไทยอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้นะครับก็คือด้านหลังนะครับตรงท้ายนะครับความอ่อนช้อยแล้วน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมกันนะครับหรือบางท่านจะเอาไปจำหน่ายต่อก็ได้นะครับนะตรงท้ายก็ยังเป็นลายกระดกลายไทยอยู่นะครับแล้วตัวนี้คือเป็นไม้สองสีนะครับผมเป็นไม้สองสีปุ๊บคือสีเขาจะสวยเนาะเขาจะเป็นลักษณะก็คือแบบได้คลาสสิกประมาณนั้นนะฮะ ตรงปลายชานนะครับผมก็แกะลายกระหนกลายไทยให้นะครับผม นะครับ ลายก็แล้วแต่ว่า จะออกแบบดีไซน์นะครับนะแล้วแต่ว่าเราจะออกแบบดีไซน์ยังไงให้ออกมาเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความ อ่อนช้อยนะครับแล้วก็น่าเก็บน่า อนุรักษ์ไว้ประมาณนั้นนะฮะในความคิดของผมก็คือผมจะ เป็นคนที่ชอบแบบ ลายไทยอยู่แล้วความอ่อนช้อยเนาะ แล้วก็ตรงชานนะครับตรงชานก็จะมีที่รัดกิ่งไม้ให้นะครับผมมีรัดกิ่งไม้ให้นะครับตรงลูกกงก็มีที่รัดกิ่งไม้ให้นะครับผมส่วนคอนนี่เป็นคอนต่อนะครับด้านในผมจะอัดน็อตเกี่ยวเข้าไว้นะครับไม่ต้องกลัวหลุดกลัวหักละจับนะฮะไม่ต้องกลัวแล้วนะครับนะ ซี่ก็จะถี่นะครับเป็นประตูส่วนประตูก็จะเป็นประตูข้างนะประตูเป็นประตูข้างนะครับผมนะเป็นประตูข้างนะครับ ใบนี้จะอยู่ที่ ราคาปกตินะครับถ้าพูดถึงว่าราคาปกติก็จะอยู่ที่ราคา 1,700 บาทรวมส่งนะครับราคา 1,700 บาทรวมส่งแต่ใบเนี้ยของพี่เขาสั่งเป็นพิเศษนะครับ ก็คือ ราคา 2,000 เนาะ 2,000 ปุ๊บผมก็เลยทำเป็นคอนเกลียวให้นะครับเป็นคอนเกลียวก็คือเป็น เครือเถาวัลย์นะครับเป็นเถาวัลย์พันเข้าเนื้อนะครับซึ่งจะเห็นอยู่เลยนะครับว่ามันจะพันเข้าเนื้อเลยนะครับแล้วก็มันจะมีเกลือความสวยงามความคลาสสิกนะครับกลมกลืนกับความ เป็นไทยนะครับความเป็นไทยแล้วก็คือ มันจะกลมกลืนกับ ของลายไทยด้วยนะครับเพราะว่าลายไทยก็คือเป็นลักษณะก็คือ อ่อนช้อยแล้วนะครับเส้นสายคือของลายไทยเนี่ยคือเส้นสายของลายไทยเนี่ยคือจะอ่อนช้อยอ่อนหวานอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยอยู่แล้วทีนี้ผมก็เลย เอาเถาวัลย์ตัวนี้มาผสมผสานกันเพื่อให้เกิดความสวยงามความคลาสสิกแล้วก็ ให้มันเกิดความ ยังไงอะ ทำให้ความหลงไหลมันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าหลายคนเขาบอกเกิดกิเลสละเวลาเห็นที่เพนียดจากเมื่อก่อนนะครับก็คือเป็น คอนตรงๆเนาะคอนแบบเรียบๆไม่มีเถาวัลย์พันอะไรเงี้ยพอชุดหลังๆมาก็จะเอา เอาสองสิ่งนี้มาผสมผสานกัน เพื่อให้เกิดความคลาสสิกแล้วก็ความสวยงาม แล้วก็เพื่อให้ความ balance ของเขาเนี่ยได้ลงตัวกันนะฮะ ข่ายก็ จะหย่อนนะครับข่ายนะข่ายก็จะหย่อนก็คือเวลาที่เราตบนกเวลาที่เพนียดตบนกเสร็จเนี่ยคือนกจะไม่ค่อยเจ็บค่อยช้ำละคือนกก็จะอยู่ในนี้นะฮะ ถ้าข่ายตึงมันจะทำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดข่ายตึงๆเนี่ยมันลักษณะเหมือนกับไม้แบตนะครับ เวลาที่นกเกาะปุ๊บเนี่ยคือมันจะตีนกกระเด็นออกไปเลย นะฮะ นี่คอนเขาก็จะเด้งนะคอนเด้งอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าผมจะใช้เหล็ก ลวดสปริงนะครับลวดสปริงนี่คือดันเขาไว้นะครับ นี้มาดูการขึ้นนะครับ <coughs> วันนี้ก็เพิ่งลงเวรมานะครับออกเวรมาก็จะออกไปส่งเพนียดแล้วก็จะกลับมาทำเพนียดพญานาคนะครับ แล้วก็สุวรรณหงษ์แล้วก็ทำของพี่สุเทพของพัชรวัฒน์ของคุณ ทวีเนาะของคุณ KOT นะฮะก็คือตอนนี้คือวาดแบบแล้วก็จะเริ่มฉลุลายนะครับ อันนี้ของใครก่อนหลังก็คือผมก็จำไม่ได้นะแต่ผมก็จะไล่เดี๋ยวผมก็จะไล่ตามคิวที่ผมจดไว้นะแต่เวลาที่ผมพูดมาบางทีนึกชื่ออะไรใครออกก็จะพูดไปประมาณนั้นนะบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อผมอะไรเงี้ยนะก็จะมีของพี่สุนงสุเทพด้วยแล้วก็จะมีของคุณ สุไลมานเอ๊ะ ไม่ใช่สุไลมานของ พี่สมพงษ์นะแล้วก็จะมี พวกงานแกะอะไรก็ผสมผสานกันนะเพราะว่า ผมก็จะแกะแล้วก็ขึ้นโครงแล้วก็จะให้แฟนนะ ขึ้นซี่นะครับแต่ประมาณ10ซี่แรกเนี่ยผมจะขึ้นให้ก่อนเพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้แฟนขึ้นต่อ ถ้าผมทำคนเดียว ทุกอย่างเลยมันก็จะช้าทีนี้ผมก็จะขึ้นรูปขึ้นอะไรไว้เป็นบางส่วนแล้วก็ให้แฟนต่อ ส่วนผมก็จะไปลุยงานแกะพอแกะเสร็จขึ้นโครงถ้ามันเยอะปุ๊บก็จะมาขึ้นโครงด้วยกันหลังจากนั้นก็ ถ้าเกิดว่าเสร็จปุ๊บทยอยส่งแจกส่งไปปุ๊บผมก็จะมาทำลักษณะประมาณนี้ก็คือทำไปให้แฟนทำอีกส่วนหนึ่งผมก็ทำส่วนหนึ่งถ้าลูกชายผม หยุดงานหยุดเรียนเนาะก็มาช่วยกันตรงนี้นะก็คือทำลักษณะก็คือว่าเป็นธุรกิจในครัวเรือนละเนาะสองก็คือเราช่วยกันใน สร้างรายได้ละสามก็คือสถาบันครอบครัวเนาะมันมีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นนะเราไม่ได้ห่างหายไปกันจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันไม่ใช่ว่า อีกคนนึงไปทางคนที่ไปทางอะไรประมาณนั้นเนาะคือมันจะมีความรู้สึกว่าอบอุ่นในความเราที่ว่าในครอบครัวเนาะเรามาช่วยกันทำมาหาอยู่หากินสร้างหาอะไรตรงนี้มาช่วยกันทำงานตรงนี้ ความรักความผูกพันมันจะโอเคกว่านะฮะ ก็หลายๆอย่างนะครับกับชีวิตประจำวันของผมนะเช้ามาเย็นมาก็ ไม่ได้ไปไหนเนาะก็ตอนเย็นก็จะเข้าเวรนะครับตอนเย็นก็เข้าเวรประมาณ4 โมงเย็นถึง2 โมงเช้านะครับแล้วก็กลับมามันก็มานั่งทำเพนียด อยู่อย่างนี้ทุกวันนะครับนะไม่ต้องกลัวทุกท่านที่สั่งไว้ไม่ต้องกลัวนะได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะช้าหน่อยเพราะว่าเวลาการทำงานของผมแล้วก็ กิจวัตรประจำวันในแต่ละวันเนาะ มัน ทุกคนมันก็จะมีตรงนั้นอยู่ละนะฮะอันนี้เหมือนกับที่ผมทีนี้ผมมาพูดถึงเรื่องเพนียดนะครับจากคลิปที่ก่อนที่ผมเคยสอนอยู่นะครับเวลาที่เรา ขึ้นโครงสร้างนะฮะ ขึ้นโครงสร้างนะวัดจากตรงนี้นะครับมาถึงปลายชาน43 เซนแล้วก็วัดจากตรงนี้ขึ้นมา43 เซน43 เซนนะครับเวลาที่เราขึ้นคันฟาดเห็นไหมครับว่าคันฟาดเขาจะอยู่ตรงท้ายตรงนี้พอดี นะครับพออยู่ตรงท้ายตรงนี้พอดีปุ๊บเนี่ยคือมันทำให้สลักตัวเนี้ย มีการยืดหยุ่นแล้วก็ปล่อยตัวได้เร็วนะดูนะครับนะดูนะครับเห็นไหมครับมันจะปล่อยตัวได้เร็วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคันฟาดขึ้นมาปุ๊บมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงท้ายคอนะครับ แรงขัดหรือแรงที่เขามาดันกันอยู่ตรงนี้มันจะทำให้ลักษณะที่ว่าเวลาการปล่อยตัว มันจะแข็งมันจะฝืดมันจะช้านะครับเพราะ ว่าตัวที่เรามาขัดมาสลักมันมาขัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับพอมาขัดอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ลักษณะเหมือนกับเราเอาอะไรไปดันกับอะไรว่าสักอย่างนึงเนี่ยนะฮะ นี่คือเทคนิคง่ายๆเลยนะครับสำหรับการทำระบบกลไกคอนบนนะครับมันก็จะขัดกันแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาไว้ตรงท้ายใช่ไหมครับที่ตรงนี้มันไม่ได้เกิดการขัดกันขึ้นมาละพอปล่อยปุ๊บมันก็ ดีดออกเลยแต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้ปุ๊บมันคือลักษณะมันจะขัดกันนะมันลักษณะคือมันขัดกันอย่างมันจะนานมันจะช้านะครับนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับนะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็กราบขอบพระคุณน้องใหม่นะครับหรือ FC หน้าใหม่ๆที่เข้ามารับชมกันนะครับเพราะว่า ยุคนี้นะก็ มีคนเล่นนกกันเยอะบางคนก็ยังตามหาพ่อนงพ่อเนี่ยที่ถูกใจไม่ได้ไปดูหลายช่างแล้วก็ยังไม่ถูกใจอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับสำหรับลูกค้าแล้วก็ FC นะฮะดูเจ้าอื่นก็มีเยอะนะสวยเยอะนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าขนาดนั้นก็คือจริงๆก็คือช่างทำเนี่ยทุกท่านนะครับทุกช่างทุกคนอยู่แล้วคือเขาก็จะพยายามทำสิ่งดีๆออกมาเพื่อกับลูกค้านะครับเหมือนผมอะครับนะผมก็จะมีจากเดิมนะฮะราคาใบละ700ใช่ไหมครับชุดก่อนเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับเนาะตั้งแต่ที่ผมเริ่มสร้างกลุ่มเริ่มทำอะไรขึ้นมา ชมรมนกเขาใหญ่เมืองพระร่วงอะไรตรงนี้ชมรมนกเขาใหญ่เมืองศรีสัชนาลัยอะไรตรงนี้ใช่ไหมครับชุดนั้นนะก็ยังเป็นลายปกติอยู่เลยอาจจะเป็นลายข้ออ้อยป้องอ้อยหรืออาจจะเป็นลาย ปกติอยู่ใช่ไหมครับแต่ตรงระบบล็อกปลายชานเนี่ยตรงนั้นมีอยู่ละนะแล้วก็ระบบใหญ่ก็จะมีอยู่ละคอนบนเพิ่งออกมาได้ประมาณสักหลังจากที่ผมตั้งกลุ่มนะครับก็ประมาณสัก 4-5 ปีเนาะ ก็เริ่มทำออกมานะครับก็ออกดีแบบดีไซน์อะไรออกมาหลายๆอย่างแล้วก็ ให้มันกระทัดรัดสวยงามนะครับเราก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีนี้ราคามันก็จะขึ้นไปตาม ฝีมือของเราที่เราออกมานะครับฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับน้องๆท่านใหม่ที่ว่าหัดทำเพนียด นะครับถ้าทำแล้ว มันไม่ยืนอยู่ที่เก่านะครับ มันก็จะมีการไปข้างหน้าเรื่อยๆ การพัฒนาฝีไม้ฝีมือนะครับ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆน้องใหม่นะครับ ที่ หัดทำเพนียดเพื่อจะจำหน่ายหรือขายหรืออะไรหลายๆอย่างเพื่อ หาเงินมาจุนเจือในครอบครัว ตรงนี้ก็ขอสนับสนุนนะครับ แล้วก็ยินดีนะครับ ถ้าหากมีปัญหาอะไรหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ว่าจะทำอะไรยังไงนะผมพร้อมที่จะ ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ สนับสนุนเนาะอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ไม่อยากให้ความรู้ตรงเนี้ยหรือว่าวิชาการทำพวกนี้ตรงเนี้ยของผมเนี่ยมันตายอยู่ที่ผม เพราะว่าผมตายปุ๊บก็คือความรู้ตรงนี้มันก็จบไปเลย ผมอยากให้มีคนสานต่อนะครับ การสานต่อตรงนี้มันไม่ใช่ว่า ไปในสิ่งที่ไม่ดีนะมันไปในสิ่งที่ดีอยู่ละหนึ่งคือสร้างรายได้สองมีวิชาติดตัวสามารถหาเงินเลี้ยงชีพได้นะครับตรงนี้นะอ่ะทีนี้ก็มาถึงขั้นอีกทีนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC กันทุกคนทุกท่านนะครับเวลาพูดไปมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะครับนะความคิดความอะไรมันก็จะไปเรื่อยๆทีนี้ ก็จะยาวเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันอีกทีนึงแล้วก็ ว่างๆผมก็จะเข้าไปเยี่ยมชมกันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกทีนึงนะครับผมครับสวัสดีครับผม